สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สอง <laughs> วันนี้เรามีบรรยากาศของการฉลองเทศกาลตรุษจีนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ และคำอวยพรจากท่านนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามชมได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ
ครับเนื่องในวันตรุษจีนปีนี้นะครับตรุษจีนก็คือวันปีใหม่ของชาวจีนนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่มีอายุหลายๆพันปีมาแล้วนะครับแล้วก็ชาวจีนเองก็ถือว่าเป็นห่วงของของมงคลนะครับเป็นวาระของการเป็นมงคลนะครับชาวไทยเชื้อสายจีนก็ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนี้พร้อมกับชาวจีนทั่วโลกนะครับว่าเป็นเป็นห่วงของการอวยพรซึ่งกันและกันเป็นช่วงที่ทุกๆคนก็จะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับเป็นช่วงเทศกาลที่ต่างคนต่างก็จะมีแต่รอยยิ้ม ให้ซึ่งกันและกันนะครับก็เนื่องในวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะครับก็ผมในนามของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็ขออำนวยอวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีจิตใจที่แจ่มใสนะครับทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมสักขีพยานทำการปักลงที่เสาเป็นการเรียบร้อย เป็นสัญญาณ
กับชาวจีนทั่วโลก และตรุษจีนก็เป็นประเพณีที่มีมาอย่างช้านาน
จะวันไหนๆทางรายการนายกอนุมัติก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะคะ ดิฉันธารสายเชื้อสิทธิ์พร้อมทีมงาน p29 ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในรายการนายกอนุมัติค่ะ เฮงเฮงเฮง สวัสดีค่ะ